สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับผมโด่งพี่โด่งอาจารย์โด่งนะครับคอนเทนต์ในคราวนี้ก็คือ ประสบการณ์การดูแลลูกค้าที่ โคตรประทับใจ นะครับ แน่นอนครับตลอดปีที่ 23 นะครับในการเป็นตัวแทนประกันชีวิตมืออาชีพของผมนะครับประสบความสำเร็จมาในระดับหนึ่งนะครับอย่างที่ในคลิปก่อนๆเคยบอกแล้วจะไม่บอกแล้วมันจะเสียเวลาทุกท่านนะครับ การดูแลลูกค้าที่ประทับใจผมจะพูดไปเรื่อยนะครับจะพยายามไม่กระชับฉับไวนะครับ นึกอะไรก็พูดเลยนะครับไม่ได้เตรียมอะไรไว้มากมายนะแค่คิดหัวข้อแล้วก็ตั้งกล้องแล้วพูดเลยผมใช้เวลาไม่ถึง1นาทีนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับลูกค้าผม ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้า VIP ของผมนะครับ ท่านก็มาธุระที่กรุงเทพนะครับท่านก็มาธุระที่กรุงเทพมาตรวจสุขภาพที่กรุงเทพนะครับ แล้ว ปรากฏว่า มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ แล้วก็ปรากฏว่ารถเสียนะครับ ผมจำไม่ได้เกือบจะถึงหรือถึงแล้วผมจำไม่ได้มันนานแล้วนะครับ ลูกค้าก็รถเสียลูกค้าก็ใช้รถเบนซ์นะครับรถเสียนะครับ แล้วก็ไปตรวจสุขภาพไปดูแลทั้งสามีและภรรยานะครับ ก็ ผมก็ทราบจาก คนขับรถของท่านนะครับว่า รถเสียนะครับตอนนี้คำถามคือจะกลับยังไงนะครับ การดูแลของผมก็คือผมก็ขับรถของผมเนี่ยผมก็ไปเยี่ยมลูกค้าที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็เอารถของผมเนี่ยทิ้งไว้ให้ลูกค้าเลยแล้วให้ลูกค้าเนี่ยขับกลับบ้านครับ อย่างนี้เลยนะฮะขับกลับบ้านนะครับ ขับกลับบ้านไปเลยแล้วผมก็นั่งแท็กซี่กลับบ้านครับนะครับลูกค้าก็ขับรถผมกลับบ้านครับแล้วผ่านไปประมาณ 2-3 วันนะครับลูกค้าก็ เอารถมาคืนผมที่กรุงเทพ นะครับเป็นลักษณะนี้นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมดูแลลูกค้านะครับ หลายครั้งที่ลูกค้ามาตรวจสุขภาพที่กรุงเทพลูกค้าเป็นคนต่างจังหวัดนะครับก็ มาตรวจสุขภาพที่กรุงเทพ หลายๆครั้งผมก็ไปเยี่ยมเยียนนะครับแล้วหลายๆครั้งที่มีบางเหตุการณ์ที่ท่านป่วยหนัก เนื่องจากท่านอายุมากแล้วนะครับผมก็ไปอยู่ ไปเยี่ยมทีบางทีท่านอยู่โรงพยาบาลสัก ประมาณสัก2 อาทิตย์นะผมก็ไปเยี่ยมประมาณสัก 4-5 ครั้งนะครับแต่ละครั้งก็ไปนั่งไปเยี่ยมแล้วก็ไปเจอลูกหลานของท่านนะครับก็กินกาแฟทักทายกันนะครับมันก็คือความอบอุ่นของลูกค้ากับเรา มันเลยคำว่าเป็นลูกค้านะครับมันกลายเป็นความประทับใจและความผูกพัน บางทีนะครับผมไม่ได้เจอลูกค้าเลยว่าเป็นปีนะครับจะเจอเฉพาะตอนเก็บเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างนั้นเลยนะครับแต่ว่าเวลาถึงเคสสำคัญสำคัญเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะครับ ผมก็จะบริการ ขนาดนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมดูแลลูกค้านะครับลูกค้าหลายรายนะครับโดยเฉพาะลูกค้ารายใหญ่นะครับ เขาก็จะไม่มีเวลาที่จะมานั่ง ทบทวนกรมธรรม์หลายๆกรมธรรม์ที่ทำอยู่กับเรานะครับเราก็จะดูแลกรมธรรม์เหล่านั้นนะครับลูกค้าเนี่ยถ้าเป็นลูกค้ารายใหญ่ๆนะครับเขาก็จะไม่ได้ มีเวลามาสนอกสนใจเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดของกรมธรรม์ที่ทำไว้หลายกรมธรรม์กับเรานะครับเขาจะ ฝากทุกอย่างไว้กับเราเลยนะครับเรามีหน้าที่นะครับ service ทุกอย่างนะครับการเก็บเบี้ยประกัน นะครับการผลประโยชน์ที่ลูกค้าควรจะได้นะครับ ต่อให้ไม่ใช่ลูกค้ารายใหญ่ถึงจะเป็นลูกค้ารายทั่วไปเราก็ดูแลอย่างดีเท่าที่เราจะทำได้ผมเป็นคนที่บอกตรงๆไม่ได้เจอลูกค้าบ่อยนะครับ หลายคนเข้าใจตัวแทนหลายคนเข้าใจลูกค้าหลายคนเข้าใจว่าการเป็นตัวแทนที่ดีจะต้องไปหาลูกค้าบ่อยๆไปเยี่ยมบ่อยๆนะฮะ อันนั้นอาจจะเป็นเฉพาะที่เฉพาะรายนะครับเพราะผมอายุงานร่วม23ปีเข้ามาแล้วในปีนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกตรงๆในภาพรวมผมไม่ค่อยได้เจอลูกค้าบ่อยครับแต่ ผมจะแสดง ความใส่ใจในโอกาสที่สำคัญสำคัญ เช่น การเคลมอันเนี้ยนะครับเป็นหัวใจเลยนะครับ เขาลูกค้าหลายคนบอกป่วยไม่ต้องมาเยี่ยมโด่งนะฮะไม่ต้องมาอะไรเกรงใจไม่ต้องโด่งแต่สิ่งที่เขาต้องการที่สุดก็คือเวลาเขาป่วยหรือเขาต้องการเคลมเราเคลมให้เขาได้ ผลประโยชน์สูงสุดเท่าที่เขาควรจะพึงได้รับในสิทธิประโยชน์ของเขานะครับตรงนี้คือหัวใจสำคัญแล้วเราก็ดูแลลูกค้าแบบนั้นนะครับผมไม่ได้ไปเยี่ยมลูกค้าบ่อยๆไปหาบ่อยๆนะครับ แล้วในช่วง นะครับปีที่แล้วถึงปีนี้นะครับลูกค้าผมหลายรายนะหลายรายเลยนะครับติดโควิดนะครับ และนี่คือช่วงที่พิสูจน์นะครับก่อนหน้านั้นลูกค้าไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยแล้วครับไอ้ช่วงนี้ปีที่แล้วกับปีนี้นะครับลูกค้าผมไม่ว่าจะเป็นลูกค้าปกติหรือลูกค้า VIP นะครับ เอาก็ตรงๆนะเกือบทุกครอบครัวครับติดโควิดแล้วไม่ได้ติดคนเดียวครับ ถ้าสามีติดภรรยาติดนะครับหรือภรรยาติดสามีติดนะครับหรือบางทีก็ลูกติด บางทีติดทั้งครอบครัวครับนะครับ บางที ผมก็ไม่สามารถจะทำอะไรให้ได้นอกจากการทำพยายามการเคลมให้ได้เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือผมจะแสดงออกถึงความรักและความห่วงใย แม้นผมจะเคลมให้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าโควิดถ้าเกิดในตอนหลังเนี่ยนะครับมันมีคุณสมบัติของการตรวจโควิดว่าต้องมีอาการบางอย่างถึงจะแอดมิดได้ซึ่ง ทางโรงพยาบาลจะเข้าใจถึงกฎเกณฑ์บางอย่างนะฮะที่เป็นระหว่างคปภ.กับบริษัทประกันมันจะมีคุณสมบัติบางอย่างนะครับที่ถ้าไม่ได้แอดมิดแล้วจะเบิกเคลมไม่ได้ในเรื่องของการรักษา โรคโควิด -19 นะครับบางทีก็ Home Isolation ที่บ้านก็อาจจะเบิกไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแสดงออกก็คือเวลาลูกค้ากักตัวที่โรงแรมกักตัวที่โรงพยาบาลหรือกักตัวที่บ้านนะครับ ถึงแม้กรณีที่เคลมไม่ได้แต่เคลมได้ก็เหมือนกันนะครับเคลมได้หรือเคลมไม่ได้นะครับผมจะวิ่งไปเยี่ยม แล้วการที่จะไปเยี่ยมลูกค้าที่ติดโควิดบางทีเราไม่ได้เจอหน้ากันครับโดยเฉพาะการ กักตัวที่ hospital เนี่ยนะครับนะฮะก็ เราก็จะ เอาของฝากของอร่อยนะครับนะฮะ ของหวานของอร่อยที่มีชื่อนะครับร้านหมูทอดอร่อยอร่อยนะครับร้านอะไรที่มันแปลกๆอร่อยเพราะลูกค้ากักตัวเนี่ยประมาณนะครับ7 ถึง 14 วันนะครับเขาอยู่ในห้องเขาเบื่อมากอย่างเงี้ยผมก็บางทีเคลมให้ไม่ได้เคลมได้ก็ดีถ้าเคลมให้ไม่ได้ก็ตามผมก็จะซื้อขนมอร่อยอร่อยนะครับแล้วไปฝากที่ชั้นล่างของโรงแรมไม่ได้เจอตัวลูกค้านะไปฝากขนมแปลกๆอร่อยอร่อยนะครับผลไม้สดแช่เย็น อาหารคาวหวานขนมที่มันหาซื้อไม่ค่อยได้นะฮะเพราะคน ติดโควิดแล้วอยู่ที่โรงแรมอยู่ที่บ้านไปไหนไม่ได้เลยถ้ามีของกินอร่อยอร่อยแบบของมีชื่อเสียงร้านดังๆเนี่ยนะครับผมก็จะเอาไปฝาก1ครั้งนะครับฝากทีก็หลายๆอย่างนะครับ เนี่ยมันก็คือความประทับใจที่ลูกค้าจะมีต่อเรานะครับบางทีเราก็เคลมให้เขาไม่ได้นะครับแต่ ก็มันเคลมไม่ได้ก็คือเคลมไม่ได้เพราะไม่ได้นอนโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับบางทีมันมีคุณสมบัติบางอย่าง ที่เป็นไปตามกฎเกณฑ์นะและคุณสมบัติของกรมธรรม์นี่นะครับแต่ผมก็ยังมีขนมมีของฝากอาหารคาวหวานไปฝากแล้วเอาแบบร้านอร่อยๆที่มีชื่อเสียงดีๆนะครับของกินที่มันแปลกๆนี่นะครับที่เขาหาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาดอย่างเงี้ยนะครับผลไม้สดทุกอย่างที่เขาเบื่อผมก็จะไปเยี่ยมเยียน ทุกรายนะครับที่ติดโควิดนะครับบางทีนะครับ ขับจากกรุงเทพ ซื้อของฝากนะครับ เพื่อไปเยี่ยมลูกค้าที่ศรีราชาพัทยาชลบุรี แค่ขับเอาไปให้แล้วขับกลับบ้านเลย มันเป็นขนาดนั้นเลยนะครับดูแลกันนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ ลูกค้าก็จะรักและเอ็นดูเรามากนะครับแม้ขนาดบางทีเราเคลมให้เขาไม่ได้นะแต่เราแสดงออกถึงความรักความห่วงใยความใส่ใจความการให้ความสำคัญกับลูกค้านะผมทำแบบนี้นะครับทุกรายนะครับโดยเฉพาะที่เห็นชัดหลังๆในเรื่องของโควิดผมจะไปเยี่ยมบางทีขับไปไกลครับขับไปถึงพัทยาชลบุรี ขับไปแล้วขับกลับเพื่อเอาของฝากไว้ให้เท่านั้นเองนะครับแต่เพื่อแสดงถึงน้ำจิตน้ำใจว่าถึงแม้เราจะไม่ค่อยได้เจอเขาเลยบางทีปีหนึ่งไม่ได้เจอเจอครั้งเดียวตอนปีใหม่ นะครับแต่เวลาเขาป่วยเราดูแลขนาดนี้นะครับเราใส่ใจ นะครับค่าน้ำมันค่ารถค่าเรือนี่ว่า พอๆกับค่าทางด่วนนี่พอๆกับของฝากหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับแต่เราแสดงออกให้เขาเห็นว่าเรารักและห่วงใยและให้ความสำคัญกับเขาจริงๆนะครับ ลูกค้าจะประทับใจผมมากหลายครั้งลูกค้าหลายคนนะฮะเรามีไลน์กันอยู่แล้วเนี่ย ลูกค้าเป็นฝ่าย Good Morning ทุกเช้ามาหาเรานะครับ ไอเราเป็นตัวแทนทำหลักเราต้อง Good Morning ในไลน์ใช่ไหมครับทุกท่านก็เล่นไลน์แล้วก็ Good Morning ตอนเช้าส่งดอกไม้ส่งอะไรที่เราทำบางทีผม เพื่อนผมเยอะลูกค้าผมเยอะบางทีผมไม่ได้ส่งให้ลูกค้าแต่ลูกค้า VIP ส่งมาให้เราทุกเช้า คุณคิดดูว่าความประทับใจขนาดนี้เนี่ย คุณคิดว่าเราจะได้ความรักความเมตตาจากลูกค้าไหมครับเวลาถ้าพูดถึงเรื่องประกันเขาจะนึกถึงใครครับ ท่านคงได้คำตอบหวังว่าเคสการบริการลูกค้าอย่างประทับใจของผมในบางตัวอย่างจะเป็นประโยชน์กับตัวแทนทุกท่านและขอให้ทุกท่านใส่ใจนะครับความสัมพันธ์ มันเหนือกว่าผลิตภัณฑ์สินค้าด้วยซ้ำไป ผลิตภัณฑ์และสินค้าแบบประกันมันเป็นเรื่องรองแต่ความสัมพันธ์ มันเหนือซะยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันกดไลค์กดแชร์เลยนะครับสวัสดีครับ